โอเคครับต่อเนื่องกับกล่องนี้ที่พี่ก็ว่า พี่สนใจที่สุดในหกสังกัดนี้นะครับ และกล่องนี้ก็คือ NOMADIC นะครับ จะแข็งแกร่งขนาดไหนนะครับ จะหล่อเท่ขนาดไหนนะครับ เราไปรับชมกันกับ EVEDEN นะครับ Next Level Card Game NOMADIC โอเคครับกล่องก็
โปรดอ่านคำเตือน
โอเคครับมาเดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ EVEDEN การ์ดเกมนะครับของไทยนะก็ ก็ถือว่าโอเคนะโอเคกล่องเนี้ยมัน พี่ไปเจอหลังจากกล่องแรกนะครับ เราแกะนิติดไปแล้วนะครับนี่กล่องที่สองที่พี่แกะเนาะพี่ก็ได้เจอ จุดจุดอ่อนอย่างหนึ่งแล้วคือกล่องค่อนข้างจะทำสวยนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าตอนเขาออกแบบเขาคิดหรือเปล่าเนาะ กล่องนี้สวยนะ รูป art เนี่ยไม่เคยเจอกล่องแบบนี้เลย art เต็มกล่องดีมาก แต่กล่องแบบนี้เราจะเก็บการ์ดต่อไม่ได้นะครับ ก็คือสมมุติว่า สมมุติว่าถ้าเป็นของญี่ปุ่นแต่เราก็คงไม่เก็บกันอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่ากล่องนี้มันค่อนข้างจะแพงไง เข้าใจไหมเราก็เสียดายดู art art มันสวยได้ไง แล้วมันแล้วมันเก็บมันทำประโยชน์ต่ออะไรไม่ได้เลยอ่ะ ก็คือเสียดายอะครับเพราะนั่นเราต้องหาวิธีเก็บแยกๆไปเนาะไม่รู้ทำยังไงเหมือนกัน จะบอกให้เอาการ์ดมาใส่ในกล่องนี้แล้วก็เก็บเข้าในกล่องเดิมมันก็ดูแปลกๆเนาะ เอาเป็นว่าฝากไว้คิดในการหาวิธีแก้ให้ผมหน่อย เนาะ ถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่เนาะ เนาะฝากด้วย อ่ะ พี่ ยิงข้างหลังไปก่อน โอเคเนาะโอเคมาเรามาแกะกันนะครับไม่มีอะไรแหละก็เหมือนเดิมละ เดี๋ยวมาดูนาโนกันอ่าเราจะไม่พลาดนะครับเราจะไม่ปล่อยโค้ดเลยเปื่อยแล้วนะครับ เอ้ยฉันไม่พลาดแล้วล่ะแก อยู่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้นี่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  ไม่ให้ดูหรอก ไม่พลาดแล้ว โค้ดแม่งน่าจะเจ๋งอยู่เนาะแต่ไม่รู้ทำเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเห็นบอกว่า ทำอะไรได้เนาะ อ่าก็จะได้ พี่คนนี้มาสามใบนะครับชื่อเอาอีกแล้วอ่าอันนี้น่า ถ้าอันเนี้ย อันนี้มันเป็นรหัสมอสนะครับถ้าเข้าใจถูกนะครับ อ่ะเป็นรหัสแปลว่าอะไรกูไม่รู้ แต่เดี๋ยวทำไมต้อง ให้กูมามีปัญหาด้วยอ่ะเป็นรหัสมอสนะครับถ้าใครรู้แปลว่าอะไรก็ ก็บอกมาเนาะพี่ไม่รู้แล้วกันพี่ขอไม่รู้แล้วกัน พี่เลือกที่จะไม่รู้เลยนะกัน ว้าฮ่าฮ่าแกะดีกว่าฉันนี่ชอบจริงๆเลยการแกะของเนี่ย อีฉันมีความสุขมากเลยนะคะอีฉัน เมื่อกี้เรานับได้รหัสยี่สิบแบบเรานับใหม่หนึ่งแบบสองสาม สี่ห้าหก เฮ้ยเฮียนี่คืออะไรอ้าวไอ้เฮียนี่คืออะไร เฮียนี่คืออะไร เฮีย เกิน อ่ะ เอาใหม่ ถ้าเกินนะครับ ถ้าเกินผมจะไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับกล่องก็เลือกกล่องนี้นะครับ ถ้าเกินจะไม่มีปัญหาเลยนะครับ โอเคนะหนึ่งสองสามสี่แบบห้าแบบหกแบบ เจ็ดแบบแปดแบบเก้าแบบ อ่านี่นี่สิบแบบ สิบเอ็ดแบบสิบสอง สิบสาม สิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ด สิบแปดสิบเก้า สิบเก้าหายไปสามสิบหกสิบหกสาม สี่สิบแปดบวกสาม ฮะ สิบหกสามสี่สิบแปดสี่สิบแปดบวกสามห้าสิบเอ็ดอ้าวเชี่ยเกิน แปลว่าอันนี้มีห้าสิบสี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง หกสิบเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่โอเค ไม่โกรธ สามใบนี้นะครับเกิดมานะอันนี้คือ error นะครับ ไม่โกรธนะครับเพราะแบบครบผมก็จะไม่โกรธนะครับแต่ถ้าแบบมึงไม่ครบมากูก็จะด่านะครับ ตามสไตล์นะครับ โอเคกล่องใบโอเชียไม่น่าพูดว่าจะด่าเลย ใบแรกนะครับที่เราได้มาเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับนาโนห้านะครับ เซอร์เซส Blue of None มันบอกว่า active skill ครับทิ้งการ์ดบนมือสั่งใช้งานเราทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับใน turn นี้นะครับ คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะฝ่ายเราใช้งานถัดไป คือการ์ดเวทมนต์ใช่ไหม อ่าอ่าใช่โอเค มันบอกว่าทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบนะครับใน turn นี้เวทมนต์ฝ่ายเราเวทมนต์ฝ่ายเราใบถัดไปนะครับค่าได้ลดลงหนึ่งนะครับ ถ้ามีการ์ดเทคการ์ดเวทมนต์ฝ่ายเราในสนามลบสามใบหรือมากกว่าครับ อืมน่าสนใจเราสามารถจ่ายค่าใช้จ่ายของการนี้เพื่อนำการ์ดเข้าสู่สนามรบ การ์ดใบนี้ปึ้ง นำการ์ดสองใบจากกอง เมื่อเข้าสนามครับนำการ์ดสองใบจากกองทิ้งเราไปยัง Unstable Nano อ่ะจ่ายห้านะครับแล้วก็เอาจาก drop เอามาเป็น นาโนเนาะเอาเป็นค่าใช้จ่าย mana เนาะ Active skill จ่ายหนึ่งนาโนเลือกได้สองอย่างจั่วการ์ดสองใบว้าวนำการ์ด ใบบนสุดของการ์ดทิ้งไปยังนั้น Unstable ว้าว ไอ้เชี่ยจ่ายหนึ่งเพื่อได้หนึ่งนาโนเหรอ เพื่ออะไรเปลี่ยนเหรอ ใน turn นี้การ์ดฝ่ายเราค่าไล่ลดหนึ่งใช้หนึ่งค่าไล่ลดหนึ่งเพื่ออะไร ถ้าเป็นนาโนปกติก็โอเคมั้ง เลือก อ๋อ บนมือฝ่ายเราลดลงหนึ่งก็แปลว่าถ้าสมมติเรายิงเวทค่าไล่หนึ่งค่าไล่หนึ่งสองใบ โอเค เข้าใจละ เลือก follower อ่า unit ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบในสนามรบทำความเสียหายสองพันให้กับการ์ดใบนั้น อืม ยิงก่อน ยิงก็หนึ่งเตือน ก็โอเคนะ ถือว่าความสามารถที่หลากหลายดีนะครับเซอร์ซิสนะครับ ต่อไปนะครับ แม่นางหลังสวยเรานะครับ <laughs> สามนาโนนะครับ ชิปคืออะไรวะ ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรวะ ขอคำแปลดิ คำแปลอยู่ไหนครับ ขอคำแปลหน่อยครับ ขอคำแปลหน่อยครับ ครับนี้สามารถเล่นได้ใน main phase ฝ่ายใดก็ได้ อ้าวเฮียขี้โกงดิ main phase ใส่อะไรก็ได้ดิ เด้ อ๋อไล่ตัวไหนก็ได้เหรอ คุณพระไล่ turn เขาก็ได้ จั่วการ์ดสองใบจากนั้นใน turn นี้ จากนั้นใน turn นี้ แชมเปี้ยนหรือ follower หรือ unit ฝ่ายก็คือ monster เราต้องเคลียร์คำนี้แล้ว follower พี่ไม่ถนัดมากเลย พี่ขอใช้คำว่า unit เนาะ unit คือ monster ไอ้มอนพวกเนี้ย follower หรือพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ย follower พวกเนี้ยเนาะไม่ถนัดจริง จั่วการ์ดสองใบจากนั้นใน turn นี้แชมเปี้ยนหรือ unit ใบอื่นในสนามฝั่งเราหนึ่งใบได้รับพลังป้องกัน สี่พัน โอ้ใบนี้เก่งจัง เฮียเก่งสัส เก่งมากเลยนะ เธอเก่งมากจริงๆ ต่อไปคุณลุงหนวดนะครับ แต่เป็นสามนาโนเนาะโหช่องตีแม่งฝั่งซ้ายสัตว์ เมื่อเข้าสนามใน turn นี้ความความเสียหายที่เกิดจากการ์ดฝ่ายตรงข้าม จากการ์ดฝ่ายเราเพิ่มขึ้น สองพัน โอ้ก็โอเค ก็ตีแล้วบวก สองพัน ทุกใบเลยเนาะ รวมทั้ง skill คนยิงด้วยเนาะคราวนี้ End Break เอาแล้ว End Break คืออะไรวะ เอาแล้วไม่มีเปกูด้วย ไหน อ๋อ แสดงความสามารถในเมื่อการที่อยู่ แสดง แสดงความสามารถเมื่อการ์ดใบนี้อยู่ บนการ์ดเทค เหรอ บนการ์ดเทคแปลว่าอะไรวะ แปลว่าถ้ามีแปะอะไรอยู่ใช่ไหม อ๋อ คือถ้ามีเวทแปะอยู่นะครับ เวทสวมใส่แหละ ตีทุกทิศว้าวโอ้ยังเก่งอ่ะ เก่งมาก เก่งมาก สมเป็นสามนาโน ใส่ได้ใบเดียวนะ สัญลักษณ์แบบทองทอง ต่อไปนะครับ โอ้ ถ้ามีเวทแปะอยู่นะครับ ก็ได้รับพลังตี สามพัน นะครับ สามนาโนเหมือนกัน โอ้ แก๊งนี้ก็ต้องโจทย์เยอะนะ ถึงจะเล่นได้อะ คนนี้ขายที่ skill ใจหนึ่งที่การมือสองใบ เธอนี้ได้รับพลังตี สี่พัน โอ้ ไม่เสีย mana ไม่เสียนาโนด้วย อ่า คนนี้สวยนะครับ โอ้ ตีสุดจอ แปดพัน ห้าพัน แปดพัน เนาะ สองนาโน ตีได้สุดจอ ตีขึ้นสุดลงสุดเนาะ เห็นไหม อันนี้ถือว่าเล่นไม่ยากนะ ถ้า ถ้าลูกศรนี้นะ ต่อไปนะครับ ทิ้งก้าวเลยเหรอวะ บิกิน บิกินว่าอะไร แสดงความสามารถเมื่อเข้าสู่ Infuse Phase ที่การมือหนึ่งใบจุดสองใบอ๋อ Infuse Phase ก็คือเข้า turn เมื่อเข้า turn ถ้าแบบนี้แปลว่าอะไรอะ Infuse Phase ใครอะ Infuse Phase ใครก็ได้เหรอ Infuse Phase เราแน่เลย เข้าเข้า turn เราถ้าการนี้ไม่ตายนะครับ ทิ้งการหนึ่งใบมือเราจั่วสองใบ โอ้เล่นทิ้งหมดเลยเหรอวะ มีแต่ทิ้งหมดเลยวะ ต่อไปนะครับ Embed นะครับ ถ้าแปะเวทเนาะการนี้บวกพลังตีสามพันนะครับ เป็นสองนาโนไซส์สอง ตัวใหญ่มากอะใหญ่เวอร์อะ มีแต่การ์ดทิ้งหมดเลยวะ อา หนึ่งนาโนนะครับไปถีบทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบเคลื่อนย้ายการ์ดนี้ เอ้ายี่นี่ก็เลวเหมือนกันนะเนี่ย หนูหนูทำไมหนูต้องเคลื่อนย้ายเจ๊ะ ต่อไปนะครับ อ่า จากคอนท่านะครับ การ์ดนี้รับพลังตีสองพันนะครับ ถ้าแปะเวทนะครับ เป็นห้าพันเหรอ ไม่รู้สิ ไม่ไม่รู้สึกเก่งเลยอะ เมื่อการนี้เราอ่า เมื่อการ์ด ในมือเราถูกทิ้งนะครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบอ่าอ่าโอเค ลงสนามนะครับ ช่วยกันจั่ว คนนี้เก่ง เข้าไปสนามจั่วการ์ดหนึ่งใบ คนนี้เก่งครับ เล่นง่ายๆไออะไรที่มันง่ายๆเนี่ย อะไรที่มันเล่นความสามารถสั้นๆง่ายๆอย่างเงี้ย เก่ง เพราะว่ามันเข้าใจง่าย แล้วมันจะเล่นต่อ combo อะไรได้ง่าย อ้าว ตัวฟอนต์เริ่มเปลี่ยนแล้ววะ มันต้อง phase นะครับ เป็นเทคเนาะ เลือกหนึ่งอย่าง เลือก เทคหนึ่งใบในสนามรบ นำการ์ดใบนั้นกลับเข้าสู่ขึ้นมือเจ้าของเอายิงเกือบขึ้นมือได้ หรือ เลือก อะไรเนี่ย เทค อะไรเนี่ย มีกองการ์ดทิ้ง หนึ่งใบในกองการ์ดทิ้งเรานำเข้าสู่สนามรบ ก็คือเวทสวมใส่ใช่ไหม ก็คือที่สวมใส่ได้ใช่ไหม ก็คือนำสวมใส่จากในดอกมาแปะได้เนาะ จ่ายมาเนาะ ไม่ไม่จ่ายด้วย อันนี้เก่ง ทิ้งค่าไล่สองไง จ่ายหนึ่ง ไม่น่าเกลียด เกียร์เอาแล้ว กูต้อง กูอ่านอีกแล้ว เฮ็ดเป็ด การ์ดใบนี้นะครับ การ์ดใบนี้นับเป็นช่องว่างในสนามรบ สามารถเคลื่อนย้ายไปพร้อมกับแชมเปี้ยนหรือ follower ฝ่ายเราบนสนามรบใบใดก็ได้เราไม่สามารถวางทับ การ์ดใบนี้บนเกียร์ได้ อ๋อ ก็คือถ้าใบบนตายนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่นะครับ เออ ก็โอเค ตลกดี เกียร์นะครับ วางสนามรบปิ้งนะครับ แล้วก็ขึ้นไปขี่ปั๊บ ก็จะได้จะบอกว่าแชมเปี้ยนหรือ unit ฝ่ายเรานะครับ ได้รับ attack สองพันป้องกันสองพัน โอ้เป็นนี้เก่งจัง อ่า อย่างเดียวไม่พอนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่า ใจศูนย์ว่ะ อันนี้ใจศูนย์ว่ะ เมื่อการนี้ถูกทิ้งจากมือนะครับนำการนี้สั่นโอ้โหเฮีย นี่แหละที่ฉันต้องการ เมื่อแชมเปี้ยนหรือ unit ฝ่ายเรานะครับ ที่อยู่บนการนี้นะครับ ไม่ตกเป็นเป้าหมายความสามารถการฝ่ายตรงข้ามโอ้ยเก่ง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  อ้าวโหแม่ง deck ยานนี่ว่ะ เหมือนกันครับใจหนึ่งนะครับ เป็นการ์ดแปะสนามเนาะการ์ดแปะแหละ อ่าเป็นการ์ดแปะใช้ว่าการ์ดสวมใส่ไหมต้องใช้คำว่าอะไรวะงง ยังไม่เข้าใจเลยอะต้องลองเล่นจริงปะเมื่อ แชมเปี้ยนหรือ follower ฝ่ายเราการ์ดนี้ได้รับ Active Skill แชมเปี้ยนหรือ unit ฝ่ายเราที่อยู่บนการ์ดใบนี้ได้รับ Active Skill นะครับ เคลื่อนย้ายไป เคลื่อนย้ายการ์ดใบนี้ได้นะครับ ก็โอเคไม่น่าเกลียด เวทต่อไปเป็นเวทเทคควอนตัมนะครับ เมื่อเลือก อ๋ออันเนี้ยอันเนี้ยคืออยู่บนสนาม ถูกไหมใครมาขี่ก็ได้ถูกไหม เลือก แชมเปี้ยนหรือ unit ฝ่ายเราหนึ่งใบสนามแล้ว turn นี้การ์ดการ์ดใบนั้นได้รับ ป้องกันสี่พัน shield block นะครับชูชื่อตรงตัวมาก ตั้งชื่อได้ตรงตัวมากนะครับ ต่อไปควอนตัมนะครับ เป็นการเวทจากสองนาโนเนาะเลือก unit ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบสนามรบทำความเสียหายสี่พันให้กับการ์ดใบนั้นนะครับ โอ้เก่ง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 เลยแหละ เลือก unit ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบนะครับ ในสนามรบที่มีหนึ่งนาโนน้อยกว่าการ์ดใบนั้นเป็นกองทิ้ง โอ้เก่ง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  โอเคควอนตัมนำการ์ดในมือเราสองใบไปยัง Unstable Nano แล้วก็จั่วการ์ดสองใบ เก่ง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  เชี่ยคืออะไรวะเนี่ย คอนเซปต์คืออะไรวะเนี่ย โอเค มา คอนเซปต์ deck นี้นะครับบอกเลยว่า เล่นยากนะ ทำไมถึงเรียกว่าเล่นยากวะไหมเพราะหนึ่ง deck นี้นะครับ เกิดความสามารถทุกอย่างนะครับ เริ่มจากการที่การ์ดนะครับ มันคือการทำลายตัวเอง ถ้าใครเป็นเล่น control ดีๆอ่ะ deck นี้จะเป็น deck เสริมที่ดีมากหนึ่ง คุณจะเปลี่ยนการ์ดนะครับ บนมือได้เก่งมาก แล้วคุณจะเพิ่ม drop ซึ่งมันอเนกประสงค์ในการทำอะไรก็ได้เพราะมีตัวขุดนะครับ นี่คือหนึ่งนะ คุณมีแชมเปี้ยนที่อเนกประสงค์ที่สุด น่าจะในเกมนี้แหละเพราะ เพราะคุณมีทั้ง mana มีคุณการ์ดเวท คุณมีทั้งจั่วทั้งทิ้งนะครับ นี่คือหนึ่งนะหนึ่งคือ คุณชอบทิ้งการ์ดบนมือนะครับ control drop เยอะนะครับ นี่คือหนึ่ง deck นี้ต่อต่อสอง ถ้าคุณคิดว่าการขี่ยานแล้วมันเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆเท่ๆเนี่ย ซึ่งซึ่ง ซึ่งใครก็ขี่ได้อะนะครับ เราบอกเลยว่า deck นี้ตอบโจทย์อีกเช่นกันนะครับ ว่าการขี่ยานมันเท่ก็จะ นั่นแหละ ถือว่าเก่งแหละ โอ้โห deck นี้ไม่ค่อยมีอะไร มันมันดูเป็นเสริมมากเลยอ่ะ มันไม่มีอะไรจริงๆเลย เอาเป็นว่านะครับ อีกใบได้ไหมขออีกใบหนึ่งโอเค อันว่านะครับ ถ้าใครชอบการ อ่ามันชื่ออะไร NOMADIC เนาะหนึ่งชอบเล่นกับการทิ้งมือของเราเองนะครับ เพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ คุณจะต้องคิดเยอะแน่นอน deck นี้เหมาะคุณครับสอง การมีเวทสวมใส่ในสนามเป็นยาแล้วเกิดเอฟเฟกต์แปลกๆในการแก้เกมต่างๆนะครับ NOMADIC ตอบโจทย์ และสามนะครับ ขี่แล้วเก่งขึ้นแบบเห็นผลแบบจัดๆนะครับ หกพัน หนึ่งหมื่น แล้วก็มีเอฟเฟกต์ที่ยกเลิกการเล็งเป้าอะไรพวกนี้ บอกเลยว่า deck เนี่ยเก่ง มีแชมเปี้ยนที่เก่ง แล้วก็มียานพาหนะที่เก่งนะครับ นั่นแหละ ถ้าใครชอบทิ้งมือนะครับ NOMADIC ตอบโจทย์นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนเนาะ แต่ก็เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูกันหลังนะกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแล้วแหละนะฮะ ลาไปกับ เซอร์เซสของเรานะครับ ก็ก็ถือว่าเก่งนะ ก็ถือว่าเล่นได้ในระดับ เล่นได้เลยแหละ ไม่ใช่เล่นได้ในระดับหนึ่งเล่นได้เลยแหละ มันมันออกไปของเสิร์ฟมันมีแต่ตัวจั่วๆอะไรเงี้ยไอเนี่ยเก่งเวอร์ อันนี้คือเก่งเวอร์ โอเคครับ ลาไปกับ ผู้ชายคนนี้ดีกว่าครับ ที่ทำให้ผมได้หกก๊อปปี้นะครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ มิ้ง หล่อไหมล่ะ